นี้ผมก็จะมาเล่น ROV ซึ่งผมก็จะเล่นฟอร์เรนปลาดอกลำตึงๆไปเลยนะครับ คลิปนี้ผมจะทำให้ดีที่สุดเลย พูดไปงั้นแหละ แล้วก็เหมือนเดิมพูดเก่งเป็นชาติ รอต่อไปครับ จะเกิดไม่นอกวันนี้ มาแล้วไซตามะหัวโล้น วันนี้เล่นหมวดอะไรดีอะเล่นหมวดอะไรดีอะ หนึ่งหนึ่งดิฟอเรนติโน่อะ กดไปเลยแหละกัน มาครับ ใครกันครับเนี่ย จะฆ่าให้หมดเลยครับ ฟอเรนติโน่ปลาดอกและลำตึง ฟอเรนติโน่ ฟิกเกอร์ โอเค รีบเกินไปเปล่ารีบเกินปุยมุย เฮ้ยฟอเรนเว้ย1-1ฟอเรนเว้ย แต่โลกผมดีกว่า แต่ฝีมือไม่เท่า <laughs> ฝีมือองกากว่า ใครจะไปรู้ลองเล่นก่อน
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
มาครับ อัพหนึ่ง โลมของเลยของโลมของโลม สิ่งที่ต้องใช้
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก3 วินาที
เอามา อ้าวฟิกเกอร์เหรอฟิกเกอร์เหรอฟิกเกอร์เหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ผมเจ็บกว่า โปนะเนี่ยโปเอ้า ไม่เจ็บกว่า เฮ้ยทำไมเจ็บกว่าเฮ้ยเวลสองเฮ้ย มันจะเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นเหรอ มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้ลามอะไรกันครับเนี่ยไม่ได้บอมเลยครับ มาดิครับมาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ โอ้ย ก็มาดิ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 ฟิกเกอร์โย ถึงจัดเลย เฮ้ย มันได้ตีแล้วครับทุกคน ปึ๊บปึ๊บชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิหายแล้ว อะไรครับเนี่ย ไม่ยอมผมจะไม่ยอมเฮ้ย เอ้ย ขออนุญาตเอาจริงสักแป๊บนึงครับก็เงียบไปก่อนนะคะ
1 9 5 2
เล่นลำอะไรวะเนี่ย ฟลอเรนติโนปลาดอกตึงๆปลาดอกและลำตึงๆไปดิ ลำตึงๆไปดิ เฮ้ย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 ใจเย็นอ่ะ ใจเย็นอยู่ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นรู้จักใจเย็นไหมอยู่รู้จักใจเย็นไหม รู้จักใจเย็นไหมอยู่ แต่ว่ามันคือคลิปฟอเรน พลายแพ้อย่างนั้นเลย เมฟอเรนกำหมัด
วันนี้ข้ามีนัดเดทกับใครกันนะ
มึงรำอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ยโอ้โห flicker โยก ไอ้นี่มันใช้ flicker มั่วไปหมดเลย เฮ้ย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 ไอปีเจป่าต้อมไปไอนี่เตปีเจพอยไอมีเตไปเตบองตือ สาวเบาสาวไรไอเตป่าต้อมไปไอบีเจบีเจพอย ไอบีเจไปเตบองถือ ก็มาดิครับฟอเรนติโน่หรอเก่งนะหรอคิดว่าโก้หรอ คิดว่าเล่นฟอเรนแล้วโก้หรอ กดโล่ไปดิกดโล่ตึงๆไปดิก็มาดิครับ
ลุยแล้ว
โอ้ยไม่ได้ไม่ flicker โยกไงล่ะ ทำได้เปล่า
2
ป้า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  flicker โยก ตอนเสียก็เสียไปเลย แต่ไม่ยอมเสียชีวิตอย่างแน่นอน โอ้ ดูไม่ได้เลยครับทุกคน ออกทีมาทำไมครับเนี่ย มาดิมาดิจุกจุกหลบไปดิติ๊ดติ๊ดติ๊ดปุ๊บ งั้นหลักเสร็จโลก จุบจุบ ปึ๊บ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  สาววาวตาวร้ายไอวีเจบาต้องไปไอวีพิมพ์อยู่หรอจ้าพิมพ์อยู่หรอจ้าพิมพ์อยู่หรอจ้า
You have defeated an enemy.
ไปแล้ว ฮะ ไปแล้ว คืออะไร คือ ออกเหรอ เอา ยังไม่ทันได้สู้เลย นายจะไปแบบนี้เหรอ
ของท่านช่าง
นี่เลยเล่นบอลเลยใส่ชีแม่งตีธรรมดา เวลาเราไม่ได้จะพลิกสถานการณ์โดยการตีธรรมดาสู้แม่งเลยอะ
Destroyed a tower.
ไม่น่าเล่นฟอร์เรนเลย ปิวปิวปิวลองไปดูดิ ปิวปิว ยังคงอยู่นี่หว่า คอยดูว่าตอนป้อมจะแตกมันจะมาไหม คอยดูทุกคน แล้วมันก็จะโชว์แบบว่าหลีท่อ เอาไม่โชว์เหรอ เอาเต้นโชว์ไปหนึ่งสเต็ป สำหรับคลิปนี้ก็ขอ ไปคุยกับล่ามมะม่วงก่อนนะครับ bye bye ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฟิชเจอรี่ bye bye ครับ